นับนับนับ
อ่ะสามสองหนึ่งเอาเริ่ม
โอ้โหนั่นเดียวเลยไง
Every time I do this my way, I get caught in the lies of the enemy. I lay my troubles down, I'm ready for you now. Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down. I don't wanna fight alone anymore. Bring me out.
พี่พิกนับ
สามสองหนึ่งเริ่ม
ต่อให้ก่อนนัดหนึ่งเอา
เอาเว้ยเอาเว้ย
ต้องใช้สเต็ปหมุนหมุนอะไรด้วยปะ นะพี่เอก
ฮะ
ต้องใช้สเต็ปหมุนหมุนด้วยปะ
ไม่กระโดดยิงวัดไปเลย
ไม่หมุนเหรอ
ก็แต่เองอ่ะ
ไอ้ผมชอบหมุนด้วย
เออได้
หมุนแบบมั่วๆเลย
มั่ว
เห็นว่าเห็นว่าที่ผมไปเล่นในโรดอปอ่ะ
นัดต่อไปเลยปะล่ะ
แม่งหมุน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 
โอ้โห
นี่ไงนี่ไง
นับต่อไปเลย
หนึ่งสองสามเอา
โอ้โหนัดเดียว หนึ่งสองสาม
เอ๊ะใครทำมาฟาร์ม นอนหลาดวะพี่พี่พี่พีเหรอ
เออกูมาฟาร์มโอ้แม่งนัดเดียวเลยว่ะ
เมื่อกี้เหรอ
เอานัด
หาย
อ่าหนึ่งสองสาม
นับเลย
ไอ
ก่อนนัดหนึ่งนะก่อนนัดหนึ่งนะ
อะไรวะเขาเรียก ไว้โตนแม่งยังไม่ค่อยได้ยินเลย
โอ้โห
แก
ไม่ยิง
ไประยะใกล้ให้ยิงก่อนนั้นอีกว่าล่ะ
เนี่ยบอลให้ยิงก่อนนัดหนึ่งนี่ไง
ก็นี่ไง ให้ยิงก่อนนัดหนึ่งเนี่ย
ยังไม่รู้จะยิงยังไงเลยเนี่ยดูโดดดิโอ้โห
โอ้ โอ้ โดน
โอ้โหนัดเดียว
บอกแล้ว
หนึ่งนัดแล้วนะ
นี่อยู่ได้อยู่ได้มาเองหมุนหมุนหมุน
เจ็บอยู่ได้เจ็บอยู่ได้
อย่ามาเลิกหมุนกูให้ยิง
แต่ก็เมื่อยเองอะ เฮ้ย บอยล็อกเปล่าวะ
<laughs> หมุนทั้ง สามสองหนึ่ง
ไม่ยิงวะ
สองนัดไง
อ่ะสองนัดเหรอ โอ้ ไอ้กูกระโดด
อ่าลุมนะลุมเลยนะ
ยิงโดนแต่ตัวพี่บอยอ่ะ
อ่าอ่า
ลุมเลยนะสองคนนับนับ
อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปดูก่อนไปเลย
แต่ไม่ต่อให้นะสองคนอ่ะ
อ่าอ่า
เออไม่ต่อไม่ต่อยิงเลย
หนึ่งสองสามเอาพี่พิกเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราตากล้องก่อน
พี่พิกพี่พิกยิงดิ
โอ้ยกูโดนก่อนเลย
ใช่เหรอโอ้โห จะรอดไหมเนี่ยมันเจ็บหมุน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  หลังหัก หมุนโอ้ยบอยยิงโดยแล้ว
รู้แล้วทำไมบอยไม่เอากูก่อน ถ้าเป็นเลบิวไอ้บอยอาจจะโดน
หมุน เอ้าเมื่อกี้นึกว่าบอยตายแหมนึกว่าตัวดีใจ
พร้อมยัง
พร้อมพร้อม
เอาตากล้อง
เอาเอาดิ
นับดิ
สามสองหนึ่ง เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โดนแล้วหนึ่งแล้วเอาพี่บิวล่วงหนึ่งเอาเหลือพี่บิว
โอ้ย
เอาล่วงสองเอาตายหมด
โอ้ยแม่ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินว่ะพี่ยัง
เออ
เอาได้แล้ว
ก็ดู
อ่ะ
อ่า
ยิงก่อนเลย
เออเป็นไงนัดเดียว
โอ้โห ทันควัน
สามสองหนึ่ง
นี่ไงโดดช่วงจังหวะ
หันหลังนี่ สามสองหนึ่ง มืดมืดมืดโอ้ยมืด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 อยู่มืดอยู่
มืด
อ่ะพร้อม
สามสองหนึ่ง
รู้รู้ไหมมันขึ้นแต่ตัวอะไร
อุ้ย
แดง
ยิงโดนนะแต่แม่ง
อะไรนะพี่
หันหลังเลยสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
นัดเดียว
เฮ้ย
แต่พี่พีชกระโดดลงที่เดิมพี่พีช
ยิง
สองสาม
แน่ไม่ทันหรอกไม่ทันบอก <laughs> นัดเดียวนะเอาวะนัดเดียวเลยวะ
เออเอาเอา
เจ็ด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 
โอ้โหนัดเดียวจริงๆบอยแม่งโอ้พูดยากว่ะ
เขาเรียกว่า
เล่นกับคนระดับอย่างเงี้ยโอ้
กระสุน กระสุนสั่งมา
สามสองหนึ่งเริ่ม
โอ้กระสุนลอยฟ้าเมื่อกี้
สวยไฟ
หายไม่รู้ระยะไง สามสองหนึ่ง หันพร้อมกันเลยนะ
ยิงไม่ออกว่ะ
มันมีจังหวะยิงสไนเอสพีอยู่เซิร์ฟแท้
ยิงไม่ออกอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
อืม นี่
พร้อม
สามสองหนึ่ง
โอ้ย เฮ้ย ยังไม่รู้จุดระยะเลย
เอาไง
เอา
เปิดฟาร์มอีกแล้วเข้ามา
สามสองหนึ่ง
เข้าแล้วผมไม่ตายแต่เอาไม่โดนหัวเว้ย
อื้อหือ
อืม
ขอไปอยู่ฝั่งนู้น
จังหวะ
นับเลยนับเลย
วิ่งนับเลย
สามสองหนึ่งเริ่ม
โอ้ผมก็โดดไปโดนกระสุนพอดีเลยเมื่อกี้
โอ้ยระยะนี้บอยยิงตายกันวะ
ตายเหรอ
อืม